เฮ็ดหยังตัวเล็ก
กบกล้องไปให้
ฉันกำลังทำ
กูอยากเอานี่ไปใส่หม้อในนี่มึงอย่าไปใส่
เอออีนาง
ข้าวกบกล้อง
นางอุ่น ถ่ายรูปไหม
ใครหูได้ปะ
ถ่ายกล้องนะวิดีโอเลย
ดีเด้อกันทาง
ให้พี่นางมึงตัดเนาะ
ตัดทำไมคะ นี่นะคะหมกปลาของฉันบิดเบี้ยวไปเลยค่ะ
จะน่าหลายอยู่บ่เฮ้ย
หลาย
ไม่เป็นไรนะเห็ดกินเองนี่นี่มาเบิ่งหมอไกลๆ
รับประกัน สองบวย
เบิ้งอย่าเข้าอะไรเข้าออกไปเลยนะ
ปลาตัวเยอะๆบริไทยเบิ่งเลยเนาะ
เอ้า
เป่งให้ก่อน
พี่พ่อให้
โย
ใจเย็นๆมุกป่าแซ่บๆ
ห่วย
มุกหนึ่งปลาโค
ค่อยเยอะ
อ่ะ
มวยไทยรูปปะเขาเยอะให้เบิ่งเนาะ
เออ
ในอุ่นท้ายแล้วครับเห็นแต่ค่อยมีแต่ก้าน
สองหม้อเนาะ ไม่ต้อง
โมเมนต์นั้นว่ากล้ามแขนเป็นมันมัดตัว ดูข้างในกันยับ
เราจะจีบใบตองก่อนครับ
โอ้ยบ่ได้มุกเป็ดจะน้ำเนาะคือสิแซ่บว่ะ มุกเป็ดจะน้ำแซ่บแล้วนี่
ไปทุกที่
ก็แบบใบตองก็แบบใบตองคือสิบปวด
เนาะ เอฟ ซี เนาะ บ่บอกกระทามเอากว่า
ปุ้ย
บูมีกล้วยจริง
จะปวดกูว่า บ่มี
โอ้มีใบเอาตองมันเอาใบตะกล้วยนายนี่ก็ได้
ก็มากล้วยอยู่แล้ว
บ่มี
ว่าแล้วก็อยากปิ้งเลือดแปลงเป็ดนั่นเนาะคือสิแซ่บ
ใบตองมันน้อยเด้ ตองน้อยก็ได้น้อย
อ่ะตองน้อยซ้ำเอาน้อยเอาตองน้อยเอาตัวน้อยเอาเฮาก็ได้ซ้ำเฮาที่เฮาหาได้เฮาเพื่อความสามารถเฮาหาแล้วเฮาเอาหาตัวบ่ได้แล้วเด้อ เนาะ
กูพากเสียงก็ได้ วันนี้เราก็มาทำหมกปลาขอครับ ตัดต่อก็ได้ นี่ทายเอาเอาอุ่นดิเอาไปอยู่ไกลๆเอาอุ่นตักใส่ เออบ่เห็นบ่กระเจ้าเห็ดนั่นคัก
ออกเลย
ตัวอะไรเนี่ย
เอาออกนะแม่
มุกยัง
หมกเขียด
มุกเขียดโอ้ยมุกปลาโคปลาโคเยอะ ถึกจักถึกเพียงหันมาถึกจันบัดจันเทิงตัวน้อยๆห้องเทิงกกไม้บาทนี่ อือ
อืม
จักถึกหยังวะ
อืม
ถูกไหมป้อมป้อม
เออถึกไม้ป้อมๆบ่ ตีไม้เฮ็ดชี้แจฉากเนาะพี่น้องเนาะลงไปใส่บัดนี้ได้รถ
ทำอะไรของมึง ปืดปืดปัดปัด เคยกินบ่หมกขี้ปลาคอ
คนนี้คนนี้เคยเฮ็ดคนนี้หาครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดห่อปลาเพิ่นว่า
โอ้ทวงแล้วก็ลืมแล้วบาดนี้
อือ อือฮึ เพิ่นว่าคนนี้มาจากแต่ต้นเพิ่งเด้อคนนี้เด้อ
อืม
ต้นเพิ่งขอนแก่นเล่างามเด้อ
อืม
นครแขวงสะหวันนะเขตนครไกรสอนพรหมวิหาร
อะไรไปบัด
คนนี้ฮะ แถวบ้านเขากาดในรมด่วนนี่แหละหนองโกม คนนี้ บ่จักลูกผู้ใดเด้ลืมชื่อเพิ่น
ไปโปมบ่โปม
อือเจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้าน
บ่ สาวนี่เจ้าอยู่บ้านใดสาวนี่
อยู่บ้านต้นพึ่ง
อยู่บ้านต้นเพิ่งแขวงใด
แขวงต้นพึ่ง
แขวงต้นเพิ่งเมืองใด
เตอะค่ะ
เมืองต้นพง
มีผัวแล้วมีแฟนแล้ว
ยัง
โสดจริง
โสดโอ้ โสดบ้านเลยวะผัวเว้าประจักกระจากจากอยู่ยังว่ามีผู้โสดสิ
เดี๋ยวหูอยู่ยัง
เฮ้ย
ๆ
เนาะ เอฟ ซี
หา
หาตัว เอฟ ซี เนาะเออตัวลูกเขาเนาะ เอฟ ซี เนาะ
พอเผลอเจอกันค่ะ มือแรงนะคะ ที่หน้าฮ้านค่ะ
ไปเซโน ต้องได้กินปิ้งไก่ คันบ่ได้กินปิ้งไก่ใหญ่เซโนบัด ช่ำเหมือนบ่ได้ไปเซโน <laughs> โอ้ผู้พัฒจารย์นี่ก็ตลกดีเด้อสิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้
มันบ่ค่อยได้ ฟดลงฟดลงบ่อยากได้ช่วงนี้นะสัญญาณข่อยบ่แฮง
โอ้นิดข่อยช้าเออนิดข่อยบ่แฮนิดข่อยช้าเด้
จะเอาใส่ขี่มันน่ะ สิหนาวเลย
อ เอฟซี อยู่ภูอยู่ผา
นี้เนาะ
มาหาเลาะเบิ่งสวนป่าสวนยอสวนยางเขาเจ้า
เอาแล้วเนาะ
จักสิมุกใดเด้อ
อืมเฮ็ดหยัง
ที่
ขี่ปลาข้อ
บ่บอกให้
โอ้
ข่อยสิมุกให้เจ้า กินบ่
กิน กินเบิดมุกหยังก็ได้เออเอ้ยเอ้ย
จักสิอยู่ใจใดวะ
ทนเนาะ
เอาจักนาทีเฮ้ย
สามสี่ห้านาทีก็ได้เพราะว่า